อันนี้แว่นอะไร
อ๋อ อันนี้แว่นทานข้าวค่ะ อืม ใส่แล้วนะ อาหารอร่อยขึ้นเยอะเลย
แล้วอันนี้ล่ะ
นี่เหรอคะแว่นทานข้าวกับแฟนสิคะ ใส่แล้วนะคะ สามีก็จะหวานละมุนขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จากพี่แจ็คนะคะ ก็กลายเป็นแจ็คสันหวังเลยค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
แว่นนี้นะคะ เป็นแว่นที่ไว้ทานข้าวกับเพื่อนค่ะ เพราะว่ามันมีระบบกันค่ะ ใครไม่โอนไม่จ่ายนะคะ มองปุ๊บรู้ปั๊บเลยค่ะ เขาจะมีระบบเตือนทุกครั้งที่เจอหน้ากันว่าคนนี้ยังไม่ได้โอนค่ะ
อันนี้ล่ะ
แว่นนี้เป็นแว่นใส่ทำงานค่ะ เป็นแว่นทรงพลังนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะใส่ทำงานผ่าตัดตรวจคนไข้อะไรนะคะ พลังจะร้อยเต็มร้อยเลยนะคะ แว่นนี้ใส่แล้ว active มากๆค่ะ
อันนี้แว่นอะไร
แว่นนี้เป็นแว่นใส่เดินตลาดค่ะ ใส่แล้วนะคะ รู้สึกเดินเย็นสบายนะคะ เหมือนมีฟิลเตอร์ค่ะ กันโดนแม่ค้าฟาดนะคะ
แล้วอันนี้ล่ะ
แว่นนี้นะคะ ไว้ใช้เดินในห้างค่ะ เป็นแว่นที่เหมือนกับเรียกโปรทุกมุมตาเลยนะคะ ใส่แล้วนะคะ พร้อมฟาด พร้อมฟาดจ่ายเงินได้เลยค่ะ แว่นนี้นะคะ เป็นแว่นที่ไว้ใส่ไปคาเฟ่ค่ะ ใส่แว่นนี้นะคะ กาแฟก็จะไม่ขม ที่สำคัญนะคะ รูปสวยค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าจะโทรมก็ตามค่ะ
นี่ยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ยที่บ้านนี้ยังมี
พอได้แล้วมั้ง หมดได้แล้วมั้งคะ
ไม่ได้หรอกต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกสักสิบอันเลยค่ะ